เอาพอแล้วครับ เอาเลยมาเนี่ย บอกรถมั่นใจขนาดเจ้าของมีเงินแต่บ่มีเงินด้วยดิ โอ้โห โอ้โห อ่าสรุปผลงานได้จ้ะพี่น้องจ้าในรอบบ่ต้อมเนาะปื๊ดมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อจ้ะ
ดอกสวย
ดอกงามคักขนาดเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุมสุคนจ้าใน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า บ่ต้อม
สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิว Channel อย่างเช่นเคยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมอนิว Channel ด้วยนะครับ เพจ Facebook อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์และพูดคุยกันได้แล้วสรุปเนาะ
จ้า
แล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ TikTok พี่น้อง วันนี้พามาขุดเห็ดอีกแล้วครับ
ทำได้หาเห็ดคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง
ช่วงนี้เริ่ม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 ตามล่าหาเห็ด
<laughs> เอา ดอกงามๆจ้ะ
โพนนี้เราเอาประจำเลยพี่น้อง โพนนี้ออกสองรอบแล้วเด้อพี่น้อง
ที่อันน้องอีคิวถ่ายให้ค่ะบ่
ที่น้องอีคิวถ่ายให้พี่น้อง ท่านใดจำได้อยู่พี่น้อง
ออกรอบพันบ่ค่อยหลายเนาะ
ไม่ค่อยหลายเท่าไหร่ รอบนี้ก็ยังบ่หลายปานไหน
บ่หลายคือปีแรกที่เราเอาเนาะเท่าเนาะ โอ้ยจนเอากระสอบใส่ได้จ้ะพี่น้อง
ดอกเล็กก็ยัง แต่เราเราก็คงจะปิดไว้ก่อนเนาะ
จ้า
ถ้าเรามาทันแต่เราดวงดียังเป็นก็ยังเป็นของเราอยู่เนาะ
จ้าแม่นจ้ะ
ถ้าเพื่อนเอาก็ปล่อยเขาเอาไปพี่น้อง พอเห็นเราไม่ได้เพาะไม่ได้ปลูกเกิดเองธรรมชาติ ใครหาเจอก็เอาไป
ผู้ใดทันกับผู้ใดเอาได้จ้ะ
ถ้าเราทันก็คือว่า เห็ดนี่ก็ยังเป็นของเราอยู่
<laughs> แม่นแม่น
ไม่เป็นไรพี่น้องของหาอยู่หากิน ใครเจอใครก็เอา ไม่ได้ซีเรียสนะสรุป
จ้า
อือหือ หัก
เห็ดเนี่ยก็เพิ่งออกกันยังนี่เห็นบ่ตัวที่เราเห็นแล้วเนาะ
มาฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเลือกกิน ดอกใหญ่ๆไปก่อน
ยังบ่ละ
ยัง สวยเนาะ
จ้ะ
โอ้สวยเลย สวยมากเลย หนักขนาดเลยเนาะ นี่สรุป
คุณนะป้าด
เนี่ยดอกแบบเนี้ย เราจะปิดไว้ก่อนคือถ้าเกิดทัน
ก็เอา
มันก็เห็ดยังยังเป็นของเราถ้าเกิดไม่ทันก็คือไม่ทันพี่น้อง
ก็ เราค่อยเอาเนาะ
ให้เขากินเนาะ
จ้ะเอา จุ่มนี้ได้สำนี้
เดี๋ยวไปดูไปดูอีกจุ่มเนาะ
นี่จ้ะ เพราะว่าถ้าเราบ่เอาก็ น่าจะบานก่อน
บาน
ไปจ้ะไปบังอีกโพนึง ที่สองจ้าพี่น้องจ้า คุณน่ะ เออดอกงามๆจ้ะ คุณจ้ะ คุณจ้ะพี่น้อง นี่จ้าอีกจุ่มจ้ะพี่น้อง ปูดยาวหมดจ้ะพี่น้องปุ่น ทางของทางจ้ะ นี่จ้าพี่น้องจ้ะ ปุ่นแม่นหมดเลยปุ่น ปุ่น ปุ่นแม่นหมดเลยเด้อจ้าปุ่น ปุ่นแม่นหมดเลยปุ่น นี่จ้ะ ปุ่น เดี๋ยวไปน้องไปสิว่าเป็นอย่างบ่ไทยเบิ่งหมดเลย เบิ่งจ้ะงามๆจ้ะ
โบกรถมั่นใจแท้ว่าเจ้าของมีเงินแต่แท้บ่มีเงินตัวเด็ก
งามขนาดเลย
บอกเลยเมื่อกี้นี้เอาเงินมาปะลูก
สวยจ้าพี่น้องจ้า
นึกว่าจะเอาเงินมา
โอ้ ยังดังกลอกแกลกกลอกแกลกอยู่แล้ว
นี่เลย หัก
อ๋อโดนเหรอ
ไปเรียนหา
ต้นเสียงเมื่อกี้นี่
มันก็กำลังน้อยเนาะ
ก็มันมีอยู่เหรียญห้าเหรียญหนึ่งเหรียญบาทเหรียญหนึ่งนี่นะ
ระวังเหยียบด้วยเท้าลำตีนะ งามๆจ้าพี่น้องคุณนะ เอาคือหอมแล้วเท่า
สวย
จ้าพี่น้องจ้า เออ
อือหือ
ห่างกรอบนะเท่าเนาะ
มันไม่นะ ส่งไปให้ เอฟ ซี ให้มันมา
โอ้โห
นั่นนั่นกรอบกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่
สวย
เอาพอแล้วเถอะ เอาเลยมาเนี่ย
สวยๆเลย
จ้ะงามๆจ้ะ ไป ยังบ่หมดง่ายได้อจ้ะพี่น้องพุ่นนะเห็นอยู่บ่จ้ะเนี่ย นี่ง่ายจะเป็น ง่ายจะนี่เลยค่ะ เจ้าเลือหาอย่างเมื่อกี้เนี่ย <laughs> พุ่นจุ่มพุ่น
อือฮึ
ติดมือ เข้ามาปั้นติดมือ ติดมือ ไอ้เนี่ย
อู้
มันจะติดมือ เสียงดังมาตั้งแต่
อือหือ
อือหือมันค่ะ ยาวแต่เถอะ
อือหือ
เอามือจิ้มงัดข้างล่าง
เมื่อยแต่งัดแล้ว ขาหลักปาม อือหือ
ตัวไหนเนี่ย ยังไม่
มือลง มือลง
อย่าย่านทำตัว
นี่ อือหือ อือหือ งามมาก ใหญ่ด้วย
สวยมากนะ
สวย อือหือ
งามเนาะ ดูนะ ค่ะ
งามมากเลย
อันนี้โดนกินโดนพวกกินเลย ไม่ได้
เบิ่ง สะออนขาจ้ะพี่น้อง
อุ้ยเพิ่งขึ้นเพน
สามสี่
เพิ่งโผล่ตัวนี้ นี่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  อืม
อือหือ
ลองเห็นนะพี่เนาะนี่ ดำคือเลย
นี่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 
นี่จ้ะพี่น้อง
เห็นเลย
ทางอุทัยเรียกเห็ดนายนเนี่ยพี่น้อง
อันนี้ค่ะบอก
เห็ดนายน
มันดูมันหัวสีเขียวอะแม่ มันดูมันหัวสีเขียววะ
ป้าหมดตัวน้อยขึ้นมาเยอะแยะเยอะแยะเลย บ่ต๊อบ
อือหือ
จะแกะเอาเหนียวขนาดนั้นเนาะ
หักป๊อแปะป๊อแปะอยู่
มันคือเรื่องเป็นหน้าคน
อือหือ
นี่เลย โอ้ยพอมันให้ป้ามันถาม
อืมสวยๆ
งามแล้วเนาะ มาพี่ไปเนี่ยจุ่มนิดเนี่ย จมบางงามเลย อือหือจะอ่อนขาเนาะ
นอนแม่
มากใหญ่เราเมื่อกี้เนี่ย
หมดปะหน่อยแกแม่
นะ
ฮัลโหลพี่เออเป็นพี่น้อง
สวยจ้ะ สาวลงอยู่บ่ได้ได้จ้ะพี่น้อง แห้งลืบแห้งเห็น
หมดตัวหน่อย
แม่ยังเราหมดตะหน่อยได้อยู่นั่นน่ะ
มันต้นน้อยสิ
อืมหมดตะหน่อย
ใช่แม่อยู่จุกกู
มายัง มันยัง
ยังไม่หมดง่าย
แห้งลืบแห้งเห็นเนาะ
แม่
ยังไหมมีไหม หมดแล้วทีนี้ อ๋อยังเหรอ
อือหือ
ไปงัดตัวไหน โอ้โห มันใหญ่มากเลย
โอ้
แห้งเลยแห้งเห็ดโอ้มาตอนไหนเต็มนะฮัน
หมดตาหน่อย
มาตอนไหนยังเต็มเลยนะ
หมดตาหน่อย โอ้ยโอ้ย มดตาหน่อยตัวน้อยเดินไปเดินมา
อ่าสรุปผลงานได้จ้ะพี่น้องจ้าในรอบบ่ต้อมเนาะปื๊ดมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อจ้ะ
ดอกสวย
ดอกงามค่าขนาดเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
อายุนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม ในช่องทาง เพจ Facebook บ่าวต้อมออนิว Channel YouTube บ่าวต้อมออนิว Channel TikTok บ่าวต้อมออนิว Channel เป็นกำลังใจให้ทั้งสามช่องทางเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับเราชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆไลค์ขอบคุณทุกๆแชร์ด้วยจ้าขอบคุณ ทุกๆการติดตามจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง